ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสามโมง ห้าสิบสี่ นาที วันที่แปดเมษายน วันเสาร์ ฝนตกฮะ ช่วงบ่ายฝนตก อันนี้เราก็อยู่บนเขาเหมือนเดิมวันที่สามแล้ว ฝนเพิ่งหยุดนะฮะเราก็เพิ่งออกเดิน ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว
โบรถจบไว้ครับ
ให้บอกรถไป เรามาเดินฮะไม่ได้มานั่งรถ ไม่ได้ขึ้นรถนะฮะ ญาติโยมให้บอก บอกให้โบกรถไปโบกรถไป เราเดินมาไกลแล้วฮะไม่เคยนั่งรถเลย ไม่รู้มันเป็นยังไง ก็มีเยอะฮะชวนขึ้นรถก็มีเยอะ แต่เราไม่นั่งรถฮะเรา ถือสัจจะ ไม่นั่งรถไม่รับปัจจัยไม่ใส่รองเท้าฮะ สามข้อหลักนี่หนักมาก แบกไว้ตึงเลย เป็นกรรมของเราเองฮะตัวนี้ เราสัจจะไว้ฮะ เราลั่นสัจจะไว้สามข้อหนักนี้ พลาดไม่ได้เลย โยมเห็นเดิน ขาไม่หัก ไม่ติดเขาไม่ฉุกเฉินจริงๆไม่ขึ้นฮะ โยมสงสารฮะให้โบกรถโบกรถบอก ยิ่งสูงยิ่งลึกเหมือนป่าอเมซอนเลยฮะ แต่นี่เป็นป่าดึกดำบรรพ์นะฮะ ป้ายขึ้นมาอย่างนั้น ลงทุ่งใหญ่นะฮะทีนี้ ทุ่งใหญ่ ผ่านอุ้มผางผ่านทุ่งใหญ่ไปนี่ก็ถึงบ้านแล้วก็เหมือนถึงบ้านแล้ว ป่าดึกดำบรรพ์ป้ายออกขึ้นมาอย่างนั้นนะฮะ ญาติโยมก็เป็นห่วงขึ้นรถขึ้นรถ ได้มาก็เป็นเวลาพอสมควรก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะจะได้รีบเดินทาง สาธุอนุโมทนาสาธุ